ทำบุญโลงศพพลิกดวงชะตาอานิสงส์แรง 5 ความเชื่อในการทำบุญโลงศพอานิสงส์แรงพลิกชีวิตจากร้ายกลายเป็นดี การทำบุญโลงศพเป็นการทำบุญที่ง่ายยิ่งในยุคปัจจุบัน เราสามารถโอนก็ได้หรือไปได้ด้วยตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นบริจาคที่โรงพยาบาลหรือตามมูลนิธิต่างๆ ก็สามารถทำได้หรืออาจจะถวาย หรือบริจาคในที่วัดก็มีเดี๋ยวนี้มีทุกที่ และแม้แต่ผ้าห่อศพก็ได้เหมือนกัน อยู่ในเรื่องของเกี่ยวกับเรื่องบริจาคโลงศพเหมือนกัน การทำบุญโลงศพมันทำอะไร แก้กรรมต่ออายุเสริมดวงชะตา หลายคนเชื่อว่าบุญมันจะมาทันตาเห็นได้อานิสงส์มาก ยิ่งทำกับผู้ไร้ญาติหรือคนที่ยากจนต้องการโลงศพ เราไปช่วยเขาเนี่ยเขาก็จะได้รับทันที ทำให้สิ่งที่ชีวิตเราเนี่ยดวงตกๆหรือทำอะไรติดๆขัดๆเนี่ยก็จะง่ายทำอะไรก็จะลุล่วง หรือแม้แต่คนที่อายุ 19 25 หรือเลขท้ายลงด้วย 9 หรือเลขท้ายลงด้วย 5 พวกเบญจเพสก็ควรจะอาจารย์แนะนำว่าควรจะไปทำคืออย่างน้อยๆ เราก็ได้บุญ ยิ่งถ้าเกิดทำเต็มโลงหมายถึงว่าทำบริจาคเป็นโลงเลยได้ก็จะโอเค แต่ถ้าเกิดไม่ได้จริงก็แล้วแต่กำลังศรัทธา อย่างน้อยๆก็อย่างที่อาจารย์เคยบอก ให้ทำบุญ 129 บาท ก็คือเป็นกำลังวันของอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์พระเกศรวมถึงพระราหูมันก็จะครอบคลุมดาวนพเคราะห์ทั้ง 9 นี้ ครบหมดเลยทำให้เราเนี่ย คือสบายใจแล้วก็ในความเชื่อทางพุทธศาสนาก็คือว่ามันเหมือนคุ้มดวงเราไปในตัว และอย่างที่บอกคือ 5 ความเชื่อในการทำบุญเกี่ยวกับโลงศพคือ 1. สะเดาะเคราะห์ต่ออายุไข 2. จะมีคนคอยช่วยเหลือทำให้เราไม่ติดติดขัดขัดจากที่เคยติดขัดก็จะง่าย แก้ไขได้คลี่คลายไปในทางที่ดีมีสติปัญญาในการคิด หรือมีคนให้ความอุปถัมภ์ค้ำชู 3. หากติดอยู่ในเคราะห์กรรมดวงชะตาก็จะกลับร้ายกลายเป็นดี ขึ้นอย่างทันตาหรือแม้แต่ร้ายก็กลายเป็นเบาจากเบาก็จะกลายเป็นไม่มี 4. ในเรื่องทุกข์ใจทางการเงินเนี่ยจะน้อยลงหรือจะไม่มีปัญหาหนี้สินต่างๆ ก็จะค่อยๆ มีลู่ทางหาทางออกของมันไว้ได้ด้วยตัวเอง และไม่เกิดขึ้นกับตัวเอง 5. คลาดแคล้วปลอดภัยเหมือนเราสะเดาะเคราะห์ไปแล้ว บางคนก็จะมีเคสคือ เขียนชื่อใส่ลงไปในโลงที่เราไว้นั่นมันเหมือนเผาว่าให้เราคนเก่าตายไป หรือแม้แต่ปัจจุบันก็จะมีพิธีกรรมเขาเรียกว่า นอนสะเดาะเคราะห์ในโลงก็จะหลักการคล้ายๆกันคือทำบุญใส่โลง ทุกๆอย่างมันอยู่ที่ใจของเราอะครับ อาจารย์จะแนะนำในการอธิษฐานก่อนที่จะทำบุญโลงศพจบตังนะครับ ก็คือว่าให้พูดว่าข้าพเจ้าชื่อ นามสกุล อายุวันเกิดบ้านเลขที่ และครอบครัวได้ทำบุญโลงศพ ค่าน้ำมัน ผ้าห่อศพรถขนศพ และค่าใช้จ่ายอื่นๆ เกี่ยวกับการสงเคราะห์ศพที่ไร้ญาติศพที่ไร้ญาติในครั้งนี้ ขอให้บุญกุศลนี้จงสำเร็จแก่ เทวดานพเคราะห์ทั้ง 9 เทวดาประจำทิศทั้ง 4 เทวดาประจำตัวข้าพเจ้า ตัวข้าพเจ้า พ่อแม่บิดามารดาครูบาอาจารย์ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ญาติพี่น้องเจ้ากรรมนายเวรเจ้าที่เจ้าทุ่งเจ้าท่าเจ้าป่าเจ้าเขา ผีปู่ผีย่าผีตาผียายบรรพหลายที่ปกปักรักษารอบอาณาเขตที่ข้าพเจ้าอยู่และอาศัย ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งอดีตชาติ ปัจจุบันชาติ ทุกภพชาติ เจ้าที่เจ้าทาง และเจ้าที่ทำงานเทวดา ได้มารับบุญกุศลในครั้งนี้ และขอได้มาร่วมอนุโมทนาบุญครั้งนี้กับข้าพเจ้า และหากท่านใดต้องการใช้บุญกุศลของข้าพเจ้าขอให้มารับ และมารับแล้วขอได้โปรดอโหสิกรรมที่ข้าพเจ้าได้ล่วงเกิน นับตั้งแต่ วินาทีนี้เวลานี้เป็นต้นไป พร้อมกันนี้ข้าพเจ้าขอฝาก ทุกโศกโรคภัยเสนียดจัญไรต่างๆเคราะห์กรรมที่ไม่ดีที่เบียดเบียน หรือจะมาเบียดเบียนอยู่ในตัวข้าพเจ้า อยู่ที่ครอบครัวข้าพเจ้า ขอให้ท่านนำกลับไปยังปรโลกด้วย และขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัว ประสบแต่สิ่งดี สิ่งมงคล ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่าจน มีกายวาจาใจเป็นสารพัดนึกคิดสิ่งใดสมความมุ่งมา่ปรารถนาทำอะไรขอให้สำเร็จอย่าได้ติดอย่าได้ขัด อย่าได้ยากเข็ญขอให้เป็นเศรษฐีคนพาลอย่าได้พบ ขอให้พบแต่คนมีปัญญาและขอให้ตัวข้าพบพระศรีอานสู่นิพพานด้วยเถิดสาธุ ก็พูดตามนี้ครับทำเงี้ยทุกครั้งก่อนก็มันก็เหมือนว่าเราส่งไปรษณีย์ยิ่งถ้าเกิดเราละเอียดเท่าไหร่ไปรษณีย์บุญของเราก็จะกลับมาที่เราเลย สูตรของอาจารย์คือทำบุญชาตินี้ก็ให้ได้ใช้ชาตินี้เลย หรือแม้แต่บางคนอาจจะมีปัญหากับนายเจ้านายลูกหนี้หรืออะไร เราก็ใช้หลักการนี้ในการทำบุญสะเดาะเคราะห์โลงศพ และก็เผาเขียนข้างหลังไปที่ชื่อของเขาหน้าใบเนี่ยเขียนชื่อของคนที่เราทำพิธีนี้ เสร็จแล้วปุ๊บเผาแล้วก็เขียนข้างหลังอีกทีก่อนเผาว่า ขอให้เงินหรือหนี้สินต่างๆ หรือสิ่งที่เขาก็ทำของเราเนี่ยให้หมดมาลายหายสิ้นให้ได้กลับคืนมาด้วยเถิด แล้วก็เผาหน้าแปะกงหรือเผาที่บ้านของเราก็ตาม อย่างเงี้ยแล้วก็อุทิศให้เขากรวดน้ำรดไปที่กระดาษชื่อเขาเลยนะครับ ก็ลองทำกันดูนะครับ ถ้าเกิดท่านไหนทำแล้วมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือมีอะไรก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์มาหรือว่ามาเล่าสู่กันฟังก็ได้นะครับ ส่วนคนไหนที่ต้องการสอบถามเกี่ยวกับเรื่องอะไรเรื่องดวงเรื่องสะเดาะเคราะห์เรื่องการทำบุญต่างๆ พิมพ์ใต้คอมเมนต์เลยนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะหาคำตอบให้หรือแม้แต่ดูดวงก็ทักเข้ามาแล้วกันนะครับ ก็คือยังไงก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังแล้วก็ตัดสินใจเอาสิ่งไหนที่เราทำแล้วเรารู้สึกว่าไม่ลำบาก ก็ทำเพราะว่ามันอย่างน้อยก็คือทำมันได้บุญกับตัวเราเองอยู่แล้ว เราไม่ได้ทำบุญกับคนอื่น แล้วก็สิ่งไหนที่เรารู้สึกว่ามันไม่อยากจะทำขัดความรู้สึกก็ไม่ต้องทำนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจอาจารย์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ